สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม 2566 หรือ 2023 นั่นเอง เรียกว่าเป็นเดือนสุดท้ายโค้งสุดท้ายของปี 2566 แล้วนะคะ กิ่งฟ้าก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ ขอให้สุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆ รวมถึงขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเศร้าหมองจิตใจ ขอให้ทิ้งไว้กับปีเก่าและเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกัน เรามาเริ่มต้นด้วยกันนะคะ ทั้งตัวคุณและกิ่งฟ้าเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็ก่อนที่จะเริ่มในการทำนายคลิปนะคะ กิ่งฟ้าก็ขออนุญาตชี้แจงอย่างเช่นเดิมนะคะว่าคลิปนี้และทุกๆคลิปนะคะในช่องของกิ่งฟ้าเนี่ยทำนายโดยภาพรวมเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะตรงหรือไม่ตรงกับท่านไหนถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าถือว่ากิ่งฟ้าทำตรงนี้เนี่ยให้คุณมารับพลังงานด้านบวกหรือพลังงานด้านดีๆนะคะ จากคลิปวิดีโอนะคะ หรือคลิปที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับทุกท่านอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็น guideline เป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้น คนเรานะคะจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำแล้วก็ ตัวเราเองด้วยนะคะ ไม่ใช่คำทำนายหรือคำพูดหรือว่า ไพ่จากที่กิ่งฟ้าทำนายนะคะ อยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยนะ โอเค ก็ดูตรงนี้เป็นกำลังใจละกันนะคะถ้ามีกิ่งฟ้ามีอะไรที่แบบต้องเตือนต้องบอกให้เรามาระวังก็จะแจ้งนะคะ ตามพลังงานที่ไพ่ที่กิ่งฟ้าสัมผัสได้นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกประเด็นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มคลิปเลยก็คือ เป็นประเด็นที่บางคนอาจจะยังมีดราม่าอยู่บ้างนะคะ ว่ากิ่งฟ้าเป็นคนพูดเร็ว แต่กิ่งฟ้าพูดอย่างนี้มาหลายปีมากๆ แล้วก็อันนี้คือตัวตนของกิ่งฟ้านะคะ กิ่งฟ้าจะไม่ทิ้งตัวตนเด็ดขาดนะคะ กิ่งฟ้าก็บอกเป็นประจำเลยนะคะ ทั้งเขียนทั้งบอกเลยนะคะว่า ตัว YouTube อะค่ะมันจะมีฟันเฟืองด้านขวามือของคุณนะคะ ด้านบนนะ มันจะเขียนว่า playback speed หรือว่าความเร็วในการเล่นนะคะ คุณสามารถปรับ speed ให้เร็วขึ้นก็ได้ มีหลายท่านดูเร็วมากๆ ขนาดกิ่งฟ้า พูดลักษณะนี้คนยังดูเร็วยิ่งกว่านี้ก็มีเยอะ หรือบางท่านเนี่ยก็คือสามารถลด speed ได้นะคะ ฉะนั้นอันนี้คือ no drama กับตรงจุดนี้ เพราะว่า YouTube สามารถที่จะปรับเล่น speed ได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็ขอทุกท่านดูอย่างมีความสุขและกิ่งฟ้าก็จะทำนายอย่างมีความสุขให้กับทุกท่านนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปรับฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะ เรามาดูภาพรวมกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศไพ่ทาโรต์แล้วก็เสริมด้วยไพ่ออราเคิลไทยอย่างเช่นเดิมนะคะ ราศีตุลค่ะ เรามาดูกันประจำเดือนธันวาคม protection relaxation The Devil, Queen of Pentacles, Six of Pentacles, Queen of Cups, The Chariot, Two of Swords, Ten of Wands, Four of Swords, The Temperance, Two of Wands, Eight of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น The Wheel of Fortune ค่ะ พลังงานนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกล หรือว่าชีพจรลงเท้าเยอะก็ได้ ถือว่าดีนะคะ แต่ถ้าบางคนบอกอ๋อไม่ได้ไปไหน อาจจะใช้โลกออนไลน์ในการแบบเหมือนประหนึ่งว่าท่องโลกอะออนไลน์ค่อนข้างเยอะ หรือว่าต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์คอมพิวเตอร์ ช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษนะคะ หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยเหมือนประหนึ่งว่า มาทำให้เราชีวิตดีขึ้นก็ได้ หรือว่าถ้ามีปัญหาใดๆก็อาจจะมีคนคอย support หนุนหลัง คอยให้กำลังใจให้คำแนะนำแนะแนวหรือว่า คุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็น inspiration ให้ดีสำหรับตัวคุณ หรือคุณอาจจะหาทางแก้ไขกับปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นมันเหมือนแบบว่าคุณมีทางออกให้กับในปัญหาที่เราเผชิญอยู่นั่นเองนะคะ รวมถึงคุณเองจะเหมือนสุขกายสบายใจมากขึ้น แต่อีกนัยหนึ่งไพ่อาจจะขึ้นเตือนก็ได้ว่าช่วงนี้บางคนเนี่ยสบายจนเกินไปจนกระทั่งมีความขี้เกียจเข้ามา ฉะนั้นทุกอย่างมันต้อง balance พอดีนะคะ ไม่สบายจนเกินไป ไม่ขี้เกียจจนเกินไปนะคะ คือหรือว่าบางทีบางคน active มากจนเกินไปก็ไม่ดีทุกอย่างพยายาม balance ช่วงนี้ให้ดีนิดนึงบางทีพักก็คือพักอ่ะอย่าเอางานมาเกี่ยวข้องถ้าเป็นไปได้นะคะทำงานก็คือทำงานจริงจังพยายาม life balance ให้ดีมากขึ้นกว่านี้ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ รวมถึงบางท่านเนี่ยมีโอกาสนะคะที่บางคนถ้าคิดจะไปทำงาน หรือว่าเรียนต่อต่างประเทศช่วงนี้ดีเป็นช่วงเวลาเหมาะสม คุณจะไปท่องเที่ยวก็ได้หรือไปอยู่แบบหลายๆปีหลายๆเดือน หรือจะไปอยู่ถาวรก็เป็นสิ่งของคุณหรือบางคนที่เป็นคนไทยต่างแดนที่ดูกิ่งฟ้าอยู่เนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะเป็นพิเศษเลยนะคะ ถ้าเราทำอาชีพถูกกฎหมายไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรถือว่าดวงของคุณจะรุ่งมากในช่วงนี้นะคะพลังงานของคุณนะคะ ถ้าใครที่ทำอาชีพอาจจะเกี่ยวกับพวกแนวกิเลสอย่างเช่นแบบแฟชั่นของกระจุ้งกระจิ้งของที่คนอยากซื้ออะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคลินิกเสริมสวยของสวยของงามของตกแต่งรถหรืออื่นๆที่เหมือนแบบมันหนึ่งยั่วกิเลสให้เราแบบอยากได้อยากจับจองอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะดีมากๆเหมือนขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ หรือว่าใครที่อาจจะกำลังเรียนอยากเรียนภาษาเพิ่มเติมไปเลยนะคะ เป็นดวงจังหวะดวงดีในการเรียนภาษาต่างประเทศ หรือว่าใครจะทำหรือใครทำเป็นพวก import export หรือว่าอยู่ในบริษัทข้ามชาติ หรือว่า ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นดีเลิศมากนะคะหรือว่าบางคนอาจจะต้องเดินทางข้ามจังหวัดข้ามประเทศอะไรเงี้ยโอเคมากๆนะคะคือดวงมันเด่นในเรื่องนี้หรือบางคนอาจจะมีโอกาสออกรถหรือว่าบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่การสื่อสารช่วงนี้จะค่อนข้างดีการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการเจอต่อหน้าพิมพ์แชทคุยพูดแล้วก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยมากขึ้นนั่นเองนะคะถ้าใครปฏิบัติดีหรือกระทำในสิ่งที่ดีมากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆคอยคุ้มครองเราดีมากๆเป็นทุนเดิมนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าการปกปักรักษาคุ้มครองสามารถเป็นแบบมาในรูปแบบคนหรือมาในรูปแบบคำว่าสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดไม่มีใครวิเศษวิโสกว่าใครหรอกค่ะแต่ถ้าใครที่ปฏิบัติดีมากๆอะค่ะ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคุ้มครองผู้นั้นเป็นพิเศษมากๆนั่นเองนะคะถ้าใครปฏิบัติดีก็ยากหน่อยที่จะมีอะไรบางอย่างมาคุ้มครองนะคะฉะนั้นมันอยู่ที่การปฏิบัติในตัวเราด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงช่วงนี้เนี่ยนารีจะค่อนข้างอุปถัมภ์คุณดีคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรให้เข้าหาคนที่เป็นผู้หญิงหรือเพศที่3นะคะจะยิ่งดีนั่นเองนะ นอกนั้นมันจะเป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงการไม่อยู่ติดกับที่การก้าวกระโดดการเดินไปข้างหน้า หรือบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่า คุณเองอาจจะออกจาก ที่ทำงานเดิมไปทำงานที่ทำงานใหม่หรือว่าอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็เป็นได้เพราะว่าจริงๆการเดินทางสามารถเป็นการโยกย้ายได้ด้วยหรือเปลี่ยนย้ายแผนกเปลี่ยนย้ายสาขาย้ายมหาลัยอะไรเงี้ยย้ายสาขาการเรียนเป็นได้หมดมันเป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลาเดือนธันวาของคุณนะคะโอเคเรามาดูนะคะในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะKnight of Swords นะคะ Knight of Wands Ace of Cups Six of Wands Seven of Pentacles Ace of Pentacles โอ้พลังงานขึ้นโอกาสใหม่ๆช่วงนี้คุณเองอะค่ะถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องการงานอย่าขี้เกียจเด็ดขาดนะคะต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องสู้ต้องไฟท์นะคะถึงจะได้ดีนะคะมันอาจจะปาดเหงื่อนิดนึงแต่ปกตินะคนเราทำงานอะไรก็มันก็เหนื่อยอะคุณคิดว่าคุณจะเอาสบายอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้อะค่ะคือมันอาจจะเหนื่อยก่อนแต่ได้ดีบุกลุยเดินไปข้างหน้าเราได้ดีนะคะช่วงนี้โอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆหรือว่าเหมือนมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆดีมากๆประสบความสำเร็จค่ะแต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ประสบความสำเร็จช้าแต่ชัวร์นะคะบางท่านอาจจะมีการทำอะไรบางอย่างเหมือนแบบซุ่มทำอะไรบางอย่างอาจจะมีโปรเจกต์ครั้งสำคัญและโปรเจกต์ครั้งนี้มีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับเราหรือว่าอาจจะทำให้เป็นผลงานดีๆเป็นเหมือนเป็นหนึ่ง portfolio ให้กับเรามากๆเลยนะคะบางท่านอาจจะแบบมีโอกาสที่จะมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้นเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะทำนายในเรื่องการเงินแบบเจาะลึกให้อยู่แล้วเป็นปกติเนาะแต่อันเนี้ยการงานของคุณมันสามารถโยงไปเรื่องการเงินได้นะคะว่าช่วงนี้โอกาสในเรื่องการทำงานของคุณดีมากๆจนกระทั่งมีโอกาสที่จะได้เพิ่มพูนในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นดูแลเห็นไหมเหมือนกันไพ่พระพิฆเนศขึ้นคำว่า protection ใบแรกที่จับเป็นไพ่ไทยขึ้นมาเป็นคำว่าดูแล เหมือนแบบมีคนคอยช่วยเหลือคอยหนุนนำคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณดีมากๆ หรือถ้าเราไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ดีด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกับว่าเราเองก็ได้เครดิตด้วยหนึ่งส่วนแล้วก็อาจจะแบบได้รับการชื่นชมอะไรเงี้ยเป็นหนึ่งเราเป็นไอดอลให้สำหรับคนอื่น แต่ในเวลาเดียวกันเราเองอะถ้าต้องการความช่วยเหลือ หรือว่ามันอาจจะมีเหตุที่แบบมันต้องแบบมีคนผลักดัน จริงๆคนเรามันมาความสามารถอะมันมีความสามารถมาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งบางทีมันต้องได้รับโอกาสด้วยถูกต้องไหมคะฉะนั้นอันนี้มันเหมือนเป็นโอกาสที่มีบางคนนะอาจจะมอบหมายให้กับเราและใครมอบโอกาสคะผู้หญิงหรือเพศที่3จะให้โอกาสดีมากๆเลยนะคะคุณมีโอกาสที่จะบางคนเนี่ยเห็นไหมเรื่องการงานไพ่ขึ้นหลุดพ้นคุณอาจจะหลุดพ้นจากคนที่คุณทำงานด้วยแล้วแบบไม่ work เลยบางคนทำงานแล้วแบบรู้สึกไม่ถูกจริตกับคนคนนี้คุณอาจจะหลุดพ้นจากคนคนนั้นหรืออาจจะแปลว่าหลุดพ้นจากงานที่มันไม่ใช่ได้เริ่มต้นงานใหม่ที่ดีนะคะถ้าเราจะหางานใหม่หรือจะได้งานใหม่อย่าลืมนะว่า คุณเองต้องหาที่ใหม่ก่อนในกรณีบางคนทำงานเป็นงานประจำเนาะแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณจะเปลี่ยนรูปแบบบริษัทอะไรต่างๆเปลี่ยนได้แต่คุณเองต้องมีสิ่งใหม่รองรับด้วยละกันประมาณนั้นเช่นเดียวกันไพ่ขึ้นคู่ทรัพย์นะคะเห็นไหมเหมือนมีคน support คนช่วยเหลือจริงๆและคำว่าคู่ทรัพย์สามารถเป็นคำว่ามีการ support ในเรื่องการทำงานนำสู่ในเรื่องเงินอีกแล้วคือโยงไปคำพูดเดิม เนี่ยเห็นไหมคู่ทรัพย์แล้วเนี่ย Ace of Pentacles ขึ้นมาคือ1เหรียญขึ้นมา ดีดีมากๆเลยนะคะฉะนั้นอย่าขี้เกียจคำเดียวเลยนะอุปสรรคของคุณศัตรูของคุณคืออะไรคือความขี้เกียจของตัวคุณเองนะคะสิ่งอื่นอ่ะเดี๋ยวมันแก้ไขได้สิ่งอื่นมันเดินไปข้างหน้าได้ก้าวกระโดดได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันเลิศนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะThe Strength ขึ้นมาค่ะผู้หญิงอุปถัมภ์อีกแล้วทำไมมีแต่ผู้หญิงเนาะ <laughs> ช่วงนี้การเรียนของคุณเนี่ยถ้าพูดตรงๆเนี่ยช่วงนี้บางคนอาจจะมีความวิตกจริตมีความกลัวหรือว่ามีความไม่มั่นใจในเรื่องการเรียนการสอบหรือบางคนอาจจะบอกว่าเคย fail เคยสอบตกหรือเคยทำไม่ได้มาก่อน ถ้ามันมีการสอบใหม่ทำได้ไหมมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยถ้าอะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ไม่เป็นไรกิ่งฟ้าบอกเสมอคนเรามีความเก่งและพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกันที่แตกต่างกันฉะนั้นสิ่งที่กิ่งฟ้าอยากจะบอกคุณว่า ทำให้เต็มที่ไม่ว่าแบบผลจะออกมาดีไม่ดีอะถ้าเราทำเต็มที่เราจะไม่เสียใจทีหลังลองให้มันสุดไปเลยให้มันสุดความสามารถให้มันเต็มที่นะคะแค่แบบอย่าไปกังวลอย่าไปกลัวจนเกินไปเพราะว่าไพ่เดอะมูนส่วนมากแล้วคือเหมือนมีความวิตกจริตอยู่ในใจเยอะมากพอสมควรนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะมีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มได้แต่บางคนเนี่ยอาจจะเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจหรือเรียนเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือเรียนด้านภาษาได้หมดเลยช่วงนี้เรื่องการเรียนของคุณโอเคมากๆแต่แค่ว่าต้องสลัดความกลัวความขี้เกียจมันแม้มันเป็นคำว่าเล่นกับจิตใจของคุณมันเป็นเรื่องความรู้สึกและจิตใจของคุณนะที่มันจะเป็นเหมือนจุดอ่อนมากๆนะคะในช่วงระยะเวลาช่วงนี้นะในเดือนนี้นะคะอ่ะโอเคตรงนี้เราพูดเพื่ออะไรให้เราอยู่เหนือดวงให้เรามีสติให้เราเป็นไกด์ไลน์ว่าอ๋อถ้าเราแบบมัวแต่ กังวลอะไรเงี้ยเดี๋ยวพลังงานมันไม่ดีมันเข้ามาอะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านมากๆนะคะส่งกำลังใจผ่านคลิป YouTube นี้ของกิ่งฟ้าไปเลยนะคะสำหรับในเรื่องการเงินเป็นไงบ้าง Seven of Swords นะคะ Three of Wands The Lovers King of Wands Two of Cups มีแรง support ของคุณนี่เยอะมาก Six of Swords เรื่องการเงินของคุณดีนะคะ แต่หนึ่งอย่างคือกิ่งฟ้าอยากจะบอกคุณว่าคุณต้องรอบคอบในเรื่องเงินให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยนึงนะคะ รอบคอบเนี่ยถึงว่าอะไร สมมติคุณจะจ่ายเงินแต่ละที สมมติคุณจะโอนตังไปที่ร้านค้าอะไรต่างๆ คุณต้องดูนิดนึงว่าคุณผ่านแอปพลิเคชันมีตัวกลางไหมหรือว่าแบบเหมือนสมมติแอปอย่างแอปส้มอ่ะกิ่งฟ้าจะสั่งประจำอ่ะถ้าเราไม่ได้ของนู่นนี่นั่นมันเงินมันอยู่ที่แอปส้มถูกไหมคะนะคะมันก็ยังไม่ไปไหนคือเราก็สามารถเรียกเงินคืนได้แต่ถ้าเราสั่งโดยตรงกับร้านค้าอะไรต่างๆเราก็ต้องดูที่ร้านแบบรีวิวโอเคไหมใช้ได้จริงๆไหม ไม่โดนหลอกใช่ไหมอะไรเงี้ยคือเราต้องรอบคอบอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะมันอาจจะเป็นกรณีอื่นไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องการสั่งของบางคนจะลงทุนทำอะไรบางอย่างอาจจะร่วมหุ้นอะไรกับใครหรือว่ามีใครชักชวนคุณไปทำงานคุณต้องดูให้มันดีๆให้มันรอบคอบกว่านี้นะคะคือพลังงานขึ้นว่าอย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้หรือมาหักหลังนะคะกับเราได้เรื่องเงินน่ะคุณอาจจะได้เงินมากกว่า1ช่องทางหรืออาจจะมีคน support ในเรื่องเงินเรื่องทองความมั่นคงในเรื่องการเงินของคุณโอเคมากๆอยู่แล้วการเงินที่ถ้าสมมติว่าคุณมีหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าสร้างหนี้เพิ่มแล้วหนี้สินของคุณน่ะกำลังจะทุเลาลงถือว่าดีนะคะแล้วไพ่ขึ้นคำว่าธาตุไม้สมบูรณ์ฉะนั้นการเงินของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกจากสิว่าคุณขาดสติใช้เงินเยอะเองอันนี้โทษใครไม่ได้นอกจากตัวเราในกรณีที่บางคนถ้าพูดตรงๆนะบางทีเงินของคุณน่ะมันโดนเบียดเบียนจากคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะกิ่งฟ้าก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณนะคะอันนี้คือกิ่งฟ้าเข้าใจแต่ บางทีบางครั้งเนี่ยอย่าใจดีจน คนมาเอาเปรียบอย่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดคุณเข้าใจไหมสิ่งที่กิ่งฟ้าจะพูดฉะนั้นกิ่งฟ้าก็อยากให้คุณเองอะค่ะเป็นดังพลังงานที่ไพ่ขึ้นมาเลยคือธาตุไม้สมบูรณ์คือตัวคุณเองคนสมบูรณ์แต่คุณเองก็ต้องมีสติในการใช้ตังค์แล้วก็พยายามเก็บเพื่ออนาคตด้วยแล้วก็ใช้จ่าย เขาเรียกว่าไงอย่างมีสติละกันใช้จ่ายได้แต่ต้องมีสติหามากก็ใช้มากได้แต่ก็ต้องเก็บด้วยให้เป็นนะคะไพ่ขึ้นมรดกตกทอดมีโอกาสได้คุณจะได้ของล้ำค่าของมีค่าหรือบางคนอาจจะต้องสืบทอดอะไรบางอย่างจากตระกูลหรือคุณเองอาจจะได้ของอะไรบางอย่างที่เป็นของมงคลมาจากญาติผู้ใหญ่หรือว่ามาจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามาจากต้นตระกูลของคุณก็เป็นได้แล้วไพ่ขึ้นดีมากดวงสมพงษ์เห็นไหมจริงๆอ่ะคุณอาจจะได้เงินมาจากคนรักคู่รักหรือว่าอาจจะได้มาจากธุรกิจที่อาจจะทำร่วมหุ้นหรือว่าการร่วมกับธุรกิจกับบริษัทอื่นอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะพลังงานมันขึ้นคำว่า ดวงของคุณเหมือนแบบมันโคกับอะไรบางอย่างอ่ะมันทำให้คุณได้เงินเข้ามาเพิ่มขึ้นหรือบางคนเนี่ยทำธุรกิจนึงคุณอาจจะไปร่วมงานกับอีกบริษัทนึงอ่ะช่วยกันรวยช่วยกันสร้างชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันไป collapse กันอะไรประมาณเนี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็รวมถึงแต่ช่วงนี้คุณพยายามนั่งสมาธิให้เป็นประจำมันจะช่วยเหลือทำให้จิตของคุณนิ่งขึ้นพอจิตคุณนิ่งขึ้นน่ะบางทีบางครั้งมันเหมือนกับว่าจะเกิดความโชคดีนะสำหรับดวงชะตาของคุณนะคะฉะนั้นพยายามมีสติมีสมาธิให้เยอะๆนิดหนึ่งนะคะบางท่านมีดวงโดดเด่นในเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินเป็นต้นนะคะมากๆเลยแล้วก็รวมถึงอันนี้ขอพูดเพิ่มเติมนะอำนาจบารมีสามารถเป็นได้ว่าคุณได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งอาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นจากตำแหน่งที่คุณ อาจจะกำลังจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะได้เงินพิเศษหรืออาจจะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็คือค่อนข้างดีเป็นพิเศษเลยนะคะอะไรที่มันไม่ดีมันกำลังผ่านพ้นไปจริงๆค่ะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีเจออะไรดีๆแต่อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ด้วยนะคืออย่างที่กิ่งฟ้าพูดนะคุณต้องระมัดระวังตรงนี้ให้ดีนะสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทเดี๋ยวกิ่งฟ้าขอใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ คนโสดสนิทเป็นไงบ้าง พลังงานขึ้นตัดใจไม่ได้ไปต่อไม่ไหวถ้าบางคนเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งมีใครนะคะเพราะว่าเรามีดีไม่ต้องง้ออะไรไม่ต้องง้อไม่ต้องง้อใครพูดจริงๆนะคือหนึ่งอย่างเป็นคำเตือนขึ้นมานะสำหรับคนโสดสนิทช่วงเนี้ย ดวงชะตาของคุณโสดแล้วดีกว่าแต่บางคนบอกโอ๊ยเมื่อไหร่จะมีแฟนมันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยอย่าโทษดวงชะตานะคะมันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยแต่ช่วงนี้เอาพูดตรงๆอย่าเพิ่งมีใครเพราะว่ามีโอกาสที่ไพ่ขึ้นรักลวงขึ้นมาเลยแล้วไพ่ขึ้นคำว่าน้ำผึ้งและยาพิษอันนี้ดูเป็น guideline พอไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอแบบที่กิ่งฟ้าพูดโอเครู้เรื่องนะอันนี้ทำนายกว้างฉะนั้นพลังงานก็เลยขึ้นเป็นลักษณะคำว่ารักลวงคือช่วงนี้มันอาจจะแปลว่าเราเองไปเจอใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะจริงใจกับเราแต่เราเองต่างหากที่อาจจะเอาแค่เขามาคั่นเวลามันสามารถเป็นเราไปลวงเขาหรือเขามาลวงเราแต่ถึงอย่างไรไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะคะอย่าหาใครมาคั่นเวลาด้วยนะคะมีดีจึงไม่ง้อใครเนี่ยอยู่โสดไปเลยตอนนี้ในช่วงระยะเวลาเดือนธันวาคมนะคะถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่ายังตัดใจไม่ได้ยังทำใจไม่ได้ให้เวลากับตัวเองก่อนกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะแล้วก็หนึ่งอย่างที่คำว่ารักลวงสามารถเป็นได้ว่าเรามาระวังคนที่มีเจ้าของหรือคนที่อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วเข้ามาหลอกลวงหรือเปล่านะคะหรือเข้ามาให้ความหวังอะไรบางอย่างเราฉะนั้นเราต้องดูสแกนคนดีๆสแกนหมายถึงว่าดูนานๆนิดนึงโสดจริงไหมมาหลอกลวงเราหรือเปล่าบางทีเราต้องเอะใจนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะแต่ช่วงนี้อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคนคนนั้นอาจจะโสดจริงก็ได้แต่มันอาจจะแปลว่าเป็นคู่ที่ศีลไม่เสมอกันมันเลยขึ้นคำว่าน้ำผึ้งและยาพิษมันแปลว่าหวานอมขมกลืนกับเรื่องความรักในช่วงนี้เลยบอกว่าเฮ้ยโสดไปก่อนอะตอนนี้ยังไม่อาจจะยังเจอคนที่ยังไม่ใช่ซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามาดูคนที่โสดสถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือจะชัดเจนมากขึ้นไหมพลังงานขึ้นคำว่าหลุดลอยเลยนะคะภาษาทรายโอ้ยตายคือจะบอกแบบนี้นะคะว่าสับสนเห็นไหมมันยังเป็นความสับสนระหว่างคุณกับเขาอยู่มันเหมือนกับว่ามันไพ่ขึ้นกองไฟในมือมาถามว่าถ้าสมมติคนนี้มันไม่ใช่มันหลุดลอยไปจริงๆหรือว่ามันเป็นความรักที่สับสนหรือว่ายังไม่ชัดเจนสักทีคุยมาสักพักก็ยังไม่ชัดเจนสักทีจะยังไงเดินหน้าต่อดีไหมไพ่ขึ้นเดินหน้าต่อแล้วไพ่ขึ้นล่มโพล่มไทรมันแปลว่าจะเจอคนที่ใช่แล้วดีมากขึ้นกว่านี้ที่ไม่ใช่คนนี้ที่คุณคุยอยู่รู้เรื่องนะฉะนั้นเลยบอกว่าขอให้คุณเจอคนดีๆนะคะแต่ไพ่ขึ้นว่าคุณจะเจอคนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมจริงๆจนกระทั่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าคนเก่านะคะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนใหม่ๆที่ดีมากขึ้นกว่านี้ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าความรักอาจจะยังไม่ใช่สำหรับคนที่เรากำลังคุยอยู่แต่ถ้าเราบอกว่าเราคุยมากกว่าหนึ่งคนก็อาจจะแปลว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งก็ได้หรือคนถัดๆไปนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะเป็นยังไงบ้างคนที่มีแฟนอยู่แล้วพลังงานไพ่จะขึ้นเป็นยังไงบ้างอุ้ยไพ่ขึ้นเนื้อคู่ไพ่ขึ้นดี นะคะแต่ก็มีคำเตือนนิดนึงว่าระมัดระวังบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักย้ำนะว่านี้ทำนายกว้างไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนมันอาจจะเกิดจากเราหรือฝ่ายเขาหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยแต่จะบอกเฉยๆว่ามันเป็นคำเตือนเฉยๆว่าคำว่าแย่งชิงมันสามารถเป็นได้ว่ามันอาจจะมีคนมาเป็นบททดสอบให้กับความรักของคุณเองนะคะถ้ามันเป็นบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงจะไม่มีการให้อภัยเกิดขึ้นแปลว่าการจบความสัมพันธ์เลยสิกิ่งฟ้าไม่อยากพูดแบบนี้นะแต่ถ้ามันมีการผิดศีลธรรมเกิดขึ้นไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีปัญหาตามมาอย่างรุนแรงก็คือหมายถึงว่ามันจบไม่สวยนะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนนะคะถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าคุณทั้งสองคนน่ะบางคนอยู่ไกลกันมากจนเกินไปจนมันมีปัญหาตามมานะคะแล้วก็แต่ถามว่าอีกมุมนึงอ่ะถ้าบางคนบอกว่าอ๋อรักกันดีค่ะอาจารย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรปัญหาอะไรค่ะกิ่งฟ้าก็โอเคนะสบายใจดีนะคะกันก็คบเหมือนแบบเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนเหมือนแบบเป็นคนที่เป็นเรียกว่าคู่ชีวิตอะไรเงี้ยกิ่งฟ้ามองว่าความรักของคุณจะไปเรื่อยๆถ้าคุณคบในสถานะที่เหมือนทั้งแฟนและเหมือนทั้งเพื่อนงงไหมคะก็คือเหมือนคบแล้วสบายใจเฉยๆอะไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นความรักที่แบบไม่ได้หวือหวาแต่ไม่ได้แย่นะคะแต่ถ้าคู่ไหนที่หวือหวามากแต่ต้นแล้วมันมีบางอย่างมาบั่นทอนมาตัดทอนรอนลงมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหาทำให้ถึงขั้นแบบมันตัดชึบไวมากนะคะซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นถนอมความรักให้ดีๆแต่ถ้าบางคนรักกันไปเรื่อยๆรักกันดีอ่ะกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะรักกันไปได้ยาวๆยืดๆยาวๆเลยนะคะเรามาดูต่อสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าคุณทั้งสองคนก็ ไปได้เรื่อยๆนะคะแต่มันอาจจะมีบางคนน่ะคนเราไม่สามารถลืมใครได้ 100% หรอกลึกๆแล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างแวบเข้ามาในหัวเหมือนความทรงจำที่เราเคยแบบรักกับคนนู้นคนนี้คนเก่าแต่ถึงอย่างไรอย่าลืมเราแต่งงานแล้วนะคะพลังงานขึ้นว่าคำว่าครอบครัวสำคัญที่สุดพลังงานช่วงนี้คือคุณน่ะจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับครอบครัวกับถ้า บางคนมีบุตรมีลูกก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับบุตรกับลูกบางคนอาจจะแปลว่าไม่ได้มีบุตรมีลูกอาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวมันเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะ ให้ครอบครัวมันอยู่คงทนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้กิ่งฟ้ามองว่ามันทำได้ค่ะแต่มันอาจจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าพอมีปัญหาบางทีบางครั้งอ่ะคนเรามีปัญหาหรือรู้สึกความรักมันจืดจางมันอาจจะมีการนึกถึงอะไรเดิมๆเก่าๆแค่การนึกถึงแต่ไม่ได้มีการที่จะกลับมา return กับใครนะคะอันนี้พูดไว้ก่อนนะฉะนั้นความรักของคุณกิ่งฟ้าก็มองว่ายังโอเคอยู่ถ้าต่างคนต่างให้ space ซึ่งกันและกันถึงแม้จะเป็นสามีภรรยากันแต่ถึงอย่างไรต้องให้ space ซึ่งกันและกันด้วยไม่ใช่ว่าเจ้ากี้เจ้าการหรือว่าเป็นเจ้าของชีวิตของใครนะคะมันจะทำให้อึดอัดแล้วไปกันไม่รอดนะถ้าในกรณีที่แบบ เป็นเจ้าชีวิตจะต้องแบบจัดการนู่นนี่มากจนเกินไปมันจะมีความอึดอัดเข้ามาแทรกนะคะมันไปกันยากนะรอดยากนะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณทั้งสองคนให้อิสระในระดับหนึ่งนะคะให้เหมือนสเปซของกันและกันกิ่งฟ้ามองว่าคุณจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มากอีกแบบเป็นครอบครัวที่น่าอิจฉาเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เรื่องสุขภาพค่ะมาดูกันสุขภาพเนี่ยมันเป็นแบบทั่วๆไปอะค่ะโรคทั่วๆไปก็คือเป็นเหมือนน้ำหนักขึ้นหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องระมัดระวังเรื่องข้อเข่าปวดหัวปวดศีรษะนะคะแต่อีกในนึงนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องระบบเลือดสูบฉีดหรือความดันหรือเรื่องหัวใจต่างๆนะคะแต่กิ่งฟ้ามองว่าไอ้โรคที่เราเป็นถ้าเป็นโรคที่รักษาหายได้อะค่ะคือจะหายเป็นปลิดทิ้งบางคนที่ป่วยอยู่เป็นหวัดคัดจมูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาการมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะถือว่าโอเคสำหรับ ในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นกิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามันมี2มุมมองมีมุม dark มากๆกับมีมุมสว่างนะคะถ้าพ่อแม่เราดีพ่อแม่บุญธรรมเราดีหรือพี่ป้าน้าอาเราดีมากๆอย่าลืมกตัญญูกับพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะเพราะว่านั่นคือคนที่เขาดีกับเรามากที่สุดในชีวิตนะคะกิ่งฟ้าพูดเลยว่าอย่างพ่อแม่กิ่งฟ้ากิ่งฟ้ามองว่าหาที่ไหนไม่ได้ละ นะคะก็คือเราก็ดีกับเขาให้มากที่สุดหรือแม้กระทั่งแบบบางคนอย่างกิ่งฟ้าก็จะมีคุณอาใช่ไหมแล้วก็มีพระอาจารย์อะไรเงี้ยจะดีให้มากที่สุดแต่ในกรณีบางคนเจอครอบครัวที่ dark นิดนึงอันนี้คือกิ่งฟ้าเข้าใจ respect ทุกคนนะคะแล้วก็กิ่งฟ้ามีหน้าที่พูดเฉยๆว่าทำเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนละกันนะคะประมาณนี้หรือว่าไม่ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนหรือผู้อื่นเดือดร้อนนะคะก็ประมาณนี้ถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำเป็นต้องเป็นตามที่กิ่งฟ้าพูดนะคะทำได้ทุกรูปแบบเลยนะคะแต่อันนี้คือกิ่งฟ้าจะแค่พูดเสริมนะคะเพื่อให้เราแบบหมั่นทำบุญบ้างนะคะส่งเสริมตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะพลังงานนะคะขึ้นเป็นลักษณะของการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องแบบ บวชพระหรือบวชเณรใหม่บวชพระบวชเณรไปเป็นเจ้าภาพหรือเป็นการทำบุญร่วมร่วมกันหลายๆคนก็ได้กับเพื่อนกับครอบครัวรวมกันหลายคนไปทำบุญพวกบวชพระกับบวชพระใหม่นะคะหรือว่าสามเณรดีมากๆนะคะทำบุญกับคนยากไร้คนที่พิการนะคะเน้นทำกับคนดีแต่กิ่งฟ้าเข้าใจบางคนอยากทำกับหมาแมวหรือว่ามูลนิธิช้างได้ไหมทำได้แต่พลังงานเดือนนี้ของคุณทำกับคนที่ยากไร้คนพิการตาบอดเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสหรือว่า เป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพระภิกษุสงฆ์นะคะที่อาพาธก็ดีทั้งหมดนะคะหรือการบวชพระอย่างที่กิ่งฟ้าพูดนะคะมันจะยิ่งดีสำหรับดวงชะตาของคุณทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จนะคะแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีนะคะส่วนเรื่องการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นะคะแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ2ถึงวันละ9นาทีต่อวันจะยิ่งดีสำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลมากๆนะคะใครทำใครได้แล้วกันนะคะกิ่งฟ้าบอกได้แค่นี้แต่ถ้าในกรณีบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็ หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปการวาดเขียน หรือบางคนอาจจะเป็นการฟังเพลงปรับสมาธิ social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นบ้างอยู่กับม้าแมวอยู่กับสรรพสัตว์เลี้ยงของเรานะคะหรือถัก knitting ทำโครเชต์ทำอะไรที่เป็นงานฝีมือก็ได้ มันทำให้เรามีสมาธิอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกเป็นงานอดิเรกที่เราชอบ และสามารถสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะคะโอเคก็หา way ของตัวเองให้เจอแล้วกัน นอกนั้นไม่มีอะไรจะต้องบอกแล้วนะคะ อย่าลืมนะถ้าเรารับพลังงานด้านบวกแล้วอย่าลืมส่งต่อพลังงานด้านบวกให้กับผู้อื่นด้วยไม่ใช่รับอย่างเดียวแต่ไม่เคยส่งต่อให้กับผู้อื่นเลย การให้พลังงานด้านบวกกับผู้อื่น เป็นกำลังใจให้ผู้อื่น มันคือสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าเราไม่เสียตังค์ยิ่งให้เรายิ่งได้เป็นเรื่องจริง ไม่ฉะนั้นกิ่งฟ้าไม่มานั่งให้แบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะคะ ทั้งตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณเราจะดีไปด้วยกันนะคะอ่ะก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้าสามารถกด Super Thanks นะคะหรือปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุกท่านที่ส่ง Super Thanks ให้กิ่งฟ้าเลยขอบคุณมากนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ